สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story นะครับเป็นช่องที่นำเสนอข่าวสารของประเทศเพื่อนบ้าน มาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องพม่านะครับพม่านี้ไม่ได้พูดนานแล้วนะครับ ก็มี เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์เข้ามาว่า แล้วทำไม มีแต่พม่าตั้งแก๊งเก็บสวย พม่าข่มขู่ปาระเบิดก่อกวน เรียกร้องยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสองถึงมีแต่พม่าและที่ สวนหลวงรเก้า ถ้าว่าพม่าไม่เกลียดไทยนะครับ อ่าก็อยากจะเล่าเรื่องนี้นะครับ พม่าตั้งแก๊ง ข่มขู่อันนั้นก็ มีนะครับก็ยอมรับว่ามี แต่ที่จริงแล้วจะให้แก้ไขยังไงใช่ไหม ถ้าเราจะแก้ไขก็ ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนั่นแหละครับ ก็ต้องควบคุมดูแลอย่าให้เขาได้ข่มขู่ อย่าให้เขาทำอะไรที่ เป็นอังยี่ซ่องโจรอย่างเงี้ย เราต้องป้องกันเอาเองนะครับ จะให้ คนในสังคมดีทุกคนเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ถ้าคนในสังคม ดีทุกคนแล้วประเทศไทยก็คงไม่มีตำรวจหรอกครับ <laughs> ไม่มีตำรวจไม่จำเป็นต้องมีใช่ไหมล่ะ แต่ทุกสังคมมันก็ต้องมีใช่ไหมเราก็มีตำรวจมีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพื่อ ปกป้องดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วก็ดูดูกันไปนะครับ ใครไม่ดีเราก็ กวาดล้างก็เรื่องธรรมดาเรื่องปกติ อ่า เพราะฉะนั้นมันก็กวาดล้างทั้งหมดแล้วไม่ดีไม่ว่าไม่ต้องไปแยกว่าเออนี่เป็นพม่าอันนี้เป็นไทยอันนี้เป็นอะไรนะครับ ไม่ดีก็กวาดล้างทั้งหมด ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ปาระเบิดก่อกวนเนี่ยทำไม่ได้หรอกครับ เรียกร้องมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ก็ต้องดูนะครับว่าใครนะเป็นคนเขียนให้เขาใครเป็นคนส่งข้อมูลให้เขานะครับพม่าเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับมหนึ่งหนึ่งสองนี่ ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศเขาใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องมีเบื้องหลัง ใครเป็นคนเขียนป้ายใครเป็นคนอะไรก็เอาคนนั้นนะครับ เอาคนที่อยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่ว่าจะไป จับพม่าไม่มีประโยชน์นะครับ คนที่ตัวบงการ ตัวนายใหญ่ใครเป็นคนทำ ถ้าจะ ไม่ให้เขาถือป้ายแบบนี้นะครับ ก็ต้องเอาคนไทยนี่แหละเอาคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ แต่พม่านั้นน่ะเขาเป็นเครื่องมือเฉยๆให้เขาถืออะไรก็ก็ถือไปอย่างนั้นแหละเขาด่าอ่านไม่ออก <laughs> มีแต่พม่าที่มีส่วนที่ที่สวนหลวงรเก้าพม่าที่สวนหลวงรเก้านี้เป็นพม่าไอ้ นั่นนะครับ เป็นพม่ากลุ่มกะเหรี่ยงนะครับกะเหรี่ยง กะเหรี่ยงกับพม่ารัฐบาลพม่าคนละพวกกันนะครับเขารบกัน เขารบกันเพราะว่า ถ้าเป็นพม่ากลุ่ม นั่นก็จะอยู่ในประเทศ พม่ากลุ่มที่ เชียร์ฝ่ายรัฐบาลก็จะอยู่ในประเทศ หรือไม่เชียร์ก็แล้วแต่เขาก็ ออกมาไม่ได้เขาก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ ก็เรียกว่าพม่านั่นแหละแต่ก่อนแต่ที่เปลี่ยนชื่อเป็นเมียนมาก็เพราะว่า ไม่อยากจะแบ่งเชื้อสายอยากจะรวมว่า ทั้งหมดทั้งมวลประชาชนทุกคนรวกเรียกรวมกันว่าเมียนมา แต่พม่านี่เป็นชื่อเดิมชื่อเผ่าพันธุ์นะครับชื่อเผ่าพันธุ์ มีเผ่าพันธุ์ กะเหรี่ยงเผ่าพันธุ์ มอญเผ่าพันธุ์ อารากัน เผ่าพันธุ์ ว้าเผ่าพันธุ์โกก้าง เผ่าพันธุ์ไทยใหญ่เชียงตุงไอ้รัชฉานนะครับ เผ่าพันธุ์ ข้าฉินอย่างเงี้ย ก็จะมีหลายเผ่าพันธุ์ทุกเผ่าพันธุ์นี้ก็จะ อยากแยกตัวเป็นอิสระ ถามว่าเขาเพิ่งคิดไหมเขาคิดมานานแล้ว มาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วตั้งแต่สมัย ดึกดำบรรพ์แล้วก็ว่าได้นะครับ เขาก็รบกันอย่างนี้มาตั้งแต่นานแล้ว ตั้งแต่สมัยที่ บุเรงนองเรืองอำนาจก็กวาดต้อนรวบรวมเผ่าพันธุ์นะครับ ตีเมืองนั้นเมืองนี้ ตี เอ่อ ตีเมืองอย่างเช่น ตีเมือง เชียงตุงหรือว่ารัฐฉานเนี่ยก็ตีนะครับ ก็เอามาเป็นพม่าใช่ไหมล่ะตีกะเหรี่ยงก็เอามาเป็นพม่า ตีเมืองตองอู ก็ต่างเผ่าพันธุ์ไปนะครับ เมืองตองอูเมือง มอญเมืองยักษ์ไข่ ตีหมดแล้วครับตียักษ์ไข่ก็ตีไม่สำเร็จด้วยนะครับแต่ในในช่วง ตลอด ช่วงชีวิตของบุเรงนองก็ตีไม่สำเร็จ ตีไปตีมาก็ ไปก่อนนะครับก็คือ หมดยุคเขาก่อนนะครับ ก็ ยุคต่อมาพระเจ้าประดุงก็มาตียะไข่แตกนะครับ มาตียะไข่แตกที่หลังนะครับอันนี้ก็คือพยายามรวมเผ่าพันธุ์ให้ได้ตั้งแต่โบราณโบราณมาแล้ว มันก็รวมไม่สำเร็จ พออังกฤษเข้ามายึดครองใช่ไหมล่ะ อังกฤษคือของอังกฤษยิ่งแยกนะครับอังกฤษมาแทนที่จะมารวมมาเป็นเผ่า เดียวกันนะครับก็จะแยกให้เขาแตกเป็นเผ่านั้นเผ่านี้ นะอังกฤษก็เอาพวกกะเหรี่ยงมาสอนศาสนาให้เป็นนับถือศาสนาคริสต์ อ่าเรามาทำเป็นคนงานไปเพื่อที่จะสู้กับพม่านะครับเพื่อที่จะควบคุมพม่า ก็เลยมีกะเหรี่ยงพุทธกะเหรี่ยงคริสต์ไงกะเหรี่ยงพุทธนี่คืออังกฤษไม่ได้เอามากะเหรี่ยงคริสต์นี่ก็คืออังกฤษเอามาเอามาก็มาควบคุม คนพม่าด้วยกัน อังกฤษนี่มีเจตนาที่จะ แบ่งแยกประเทศพม่าอยู่แล้วนะครับแบ่งให้เขาแตกเป็นหลายๆเผ่าพันธุ์อยู่แล้ว อ่า แล้วก็เอากษัตริย์พม่าไปไว้ที่อินเดียเอาสัตว์อินเดียมาไว้ที่พม่า เพื่อไม่ให้เขามีอำนาจไม่ให้มี ความมั่นคง จนกษัตริย์อินเดียก็ไป สวรรคตอยู่ที่เออเออ กษัตริย์เออพม่าก็ไปสวรรคตอยู่ที่อินเดียใช่ไหมล่ะ ก็ก็เลยหมดกษัตริย์หมดกษัตริย์ก็เลยพออังกฤษคลายอำนาจ เขาก็เลยต้องแย่งกันเป็นใหญ่นะครับเพราะว่าไม่มีกษัตริย์แล้วไง ไม่มีกษัตริย์แล้วต่างคนก็ต่างอยากเป็นใหญ่ก็เลยแย่งกันมาตลอดเผ่าพันธุ์ต่างๆนานาก็ จะ พยายามแยกตัวเป็นอิสระให้ได้นะครับ พม่าก็ไม่ยอมนะครับพม่าก็ไม่ยอม อย่างเช่น นายพลเนวินก็ ตอนที่ได้เอกราชจากอังกฤษเป็นเป็นคนที่ เป็นวีรบุรุษที่แยกจากอังกฤษได้สำเร็จนะครับคือ คือประกาศตัวเป็นอิสระจากอังกฤษได้สำเร็จ ประกาศก็ประชุมปางหลงปางหลวงปางหลงนี่แหละที่รัฐฉานใช่ไหมล่ะ บอกว่ารัฐฉานเนี่ยนะอีกอ่าอยู่กับพม่าสิบปีนะครบสิบปีแล้วจะให้อิสระนะจะให้เป็นรัฐอิสระนะก็สัญญาปางหลวงเขาว่าอย่างนั้นนะครับ อ่าแต่พม่าก็ไม่พอใจไม่พอใจที่ไปรับปากคนเชียงตุงแบบนั้นก็เลย กำจัด นายพลเนวินเออไม่ใช่ อองซาน <laughs> พูดผิดนะครับขออภัยนายพลองซานนะครับ อ่าก็เลยกำจัดนายพลองซานทำไมต้องกำจัดนายพลองซาน เพราะว่านายพลองซานสัญญากับเชียงตุงว่า เชียสัญญากับรัฐฉานว่าจะให้แยกตัวเป็นอิสระเมื่อครบสิบปี พม่าไม่ยอมพม่าจะเอาทั้งหมดก็เลยต้องกำจัดนะครับ นี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมเขารบกันทำไมเขาไม่หยุดกันสักที เพราะว่า คนต่างกลุ่มก็ต่างเป็นอิสระอยากเป็นอิสระ ก็เลยต้องรบเพื่อ แย่งอำนาจกันไม่ใช่รบเฉพาะกับพม่านะครับ ไม่ใช่ว่าคนกลุ่มนั้นรบกับพม่า ชนชาติที่อยู่ใกล้กันก็ตีกันเองก็มีนะครับ อย่างเช่นว้าเจอกับ รัฐฉานนี่แหละว้ากับเชียงตุงนี่แหละครับ <laughs> ตีกันอย่างเงี้ยก็ตีกันไปตีกันมา อ่า แล้วก็ ทะเลาะกันทั้งหมดนั่นแหละครับบ้านเมืองก็เลยไม่เจริญสักทีเพราะว่าบ้านเมืองเจริญก็เลย แตกหนีออกมาที่ประเทศไทยมาทำงานใช่ไหมล่ะ พอมาทำงานก็อยากได้สิทธิ์ธรรมดาเพราะว่าทำไมเขาอยากได้สิทธิ์สาเหตุที่เขาอยากได้สิทธิ์ต่างๆเหมือนคนไทยเพราะว่า เขาไม่อยากไปทำที่ประเทศพม่าเพราะว่าการไปทำที่ประเทศพม่า มันมีปัญหาเขาจะต้องถูก ฝ่ายที่เป็นรัฐบาลก็ต้องต้องถูก ถูกเขาจะเกณฑ์ทหารแน่นอน ถ้ายังไม่แก่เกินไปเนี่ยยังถือปืนได้เนี่ยเขาได้เป็นทหารแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ว่า ไปแล้วก็ได้ทำ อะไรหลักฐานแล้วมาทำงานในเมืองไทยมันไม่ใช่นะครับ อย่างที่คุณเต้อาชีวะนะครับพูดว่า ให้เขากลับไปให้ไปทำหลักฐานให้ไหมถูกต้อง หลักฐานให้มาถูกถูกต้อง อืม เออมันถึงจะได้มันผิดกฎหมายนะ มาแบบนี้มันผิดกฎหมายใช่ไหมนะครับคุณเต้อาชีวะไป มันก็พูดถูกถ้าเอากฎหมายมาพูดมันก็พูดถูกพูดตามหลักกฎหมายมันก็อย่างนั้นแหละคือ อ่าเขาผิดกฎหมายจริงนะครับ แต่ถ้าเขาไปตามที่คุณเต้ว่า เขาก็จะต้องถูกจับเป็นทหารแน่นอน ถ้าตราบใดที่คุณถือปืนได้นะเขาให้เป็นทหารนะครับแก่แค่ไหนก็ได้เป็นถ้า นั่นเพราะว่าตอนนี้กำลังขาดแคลนทหารอย่างหนักนะครับ ขาดแคลนทหารอย่างหนักเพราะว่า คน เผ่าละเผ่าต่างๆนี่ก็กำลังเข้มแข็งใช่ไหมล่ะ เพราะได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศ มีทั้งอาวุธ ที่มาต่อสู้พวกที่ไม่มีก็หาทุน ที่มารวมตัวที่สวนหลวงรอเก้าเนี่ยนะ รู้ไหมว่าเขาเขามารวมตัวทำไม ผมนะรู้ ที่เขามารวมตัวที่สวนหลวงรอเก้าเนี่ย เขาจะรวบรวมเงินเอาเสื้อเนี่ยทำเสื้อออกมาแก๊งเสื้อแก๊งเสื้อทีมเนี่ยเอามา เอามาขาย เพื่อส่งเสริมชาวกะเหรี่ยงนะครับชาวกะเหรี่ยงไม่ได้เกี่ยวกับพม่า ชาวกะเหรี่ยง เป็นทุนในการสู้รบ เอาเงินไปทำอะไร ไปทำโดรน โดรนนี่ได้มาจากไหนไม่รู้ แต่เอามาประกอบเป็นอาวุธ ทำเป็นท่อ พี วี ซี เอาท่อ พี วี ซี มาทำเป็นระเบิด ลงทุนประมาณ ลูกละพันกว่าบาทนี่แหละมั้ง ลูกละพันกว่าบาทนี่แหละ เอาไปโจมตี อ่านั่นแหละโจมตีเมืองหลวงโจมตีอะไรของฝ่ายรัฐบาลนั่นแหละครับ นี่เงินก็ไปทำอันนี้ ได้เล็กเล็กน้อยก็เอา ลูกละพันกว่าบาทนี่ก็ก็ใช้ได้แล้วนะครับก็ ทำงานได้แล้ว เขาก็เลยระดมทุน ไปทำ ระเบิด ติดโดรน เพื่อที่จะต่อสู้กับรัฐบาลนี่ที่สวนหลวงรเก้าทำอย่างนี้ อ่าแต่เราก็บอกว่าโอ้ยเขามารวมตัวอย่างนี้น่ากลัวนะครับ อ่าอย่างคุณเต้ว่าเขามาออกลูกออกหลาน ในประเทศไทยนี่ต่อไปเขาจะกลืนประเทศไทย มัน มันน่ากลัวจริงๆแล้ว มันก็ต้อง ดูอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับ ถ้าไม่ให้เขาเรียนแล้วก็จะไปไหนนะครับ มาออกลูกออกหลานแล้วก็ไปดันเขากลับ ดันเขากลับก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ พ่อแม่เขาอยู่นี่ทำงานอยู่ที่นี่ แล้วเขาจะอยู่ยังไงใครจะเลี้ยงลูกให้เขาใช่ไหมล่ะดันเขากลับก็ไม่ได้ อืมจะให้เรียนในประเทศไทย ก็ได้นะครับเรียนในประเทศไทยนี่ เรียนภาษาไทยเขาก็เรียนนะครับก็ยอมเรียนนะครับเขาไม่ได้รังเกียจภาษาไทย ก็น่าจะเรียนนะครับเพราะว่าคนลาวก็ได้เรียนนะครับ <laughs> ทำไมเราต้องเลือกปฏิบัติใช่ไหมล่ะ คนลาวเชื่อไหมว่าคนลาวที่มาออกลูกออกหลานในประเทศไทยเนี่ย เต็มไปดูแถวอุบล แถวอุบลแถวหนองคาย มาที่ประเทศไทยเต็มเรารับหมด เพราะอะไรเราถือว่าพ่อแม่เขาอยู่ที่นี่ไง แต่ประเทศลาวเขาคิดว่าโอ้ย ถ้าคนไทยตั้งกติกาว่าต้องเป็นมาทำงานที่ประเทศไทยถึงจะได้เรียนใช่ไหม เขาก็ยอมเขาก็ยอมมารับจ้างมาเป็น แม่บ้านมาเป็นอะไรเพื่อที่จะให้ลูกเขาได้เรียน ประเทศลาวก็แต่งั้นเพราะว่าในประเทศลาวเขา การศึกษาเขายังไม่พัฒนา บอกตรงๆว่าไม่พัฒนา ไม่เจริญทั่วไทยนะครับแต่พม่านี่การศึกษาเจริญนะครับ การศึกษาเจริญเยอะทีเดียวนะครับเยอะทีเดียว แต่สงครามแต่สงคราม เขาก็เลยเรียนที่ประเทศเขายาก เรียนที่ประเทศเขายากในช่วงเวลานี้นะครับถ้าสงครามสงบก็คงจะเรียนได้นะครับแต่ช่วงนี้สงครามไม่สงบใช่ไหมล่ะ เขามาทำงานที่ประเทศไทยนี่เขาก็ได้เรียน แต่ถามว่าทำไมเขาไม่ได้ทำ เอ็ม โอ ยู ทำอะไรให้มันถูกต้อง ก็ทำได้ยังไงกลับไปเมื่อไหร่ก็โดนจับเป็นทหารนะ อ่า จะเป็นทหารทันที เขาจะเอาไว้เหรอเขาจะให้คุณทำเหรอเขาจะให้คุณทำหลักฐานเหรอเขาก็อยากได้ทหารอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อ่า ถ้าเรา ถ้าเราส่งกลับไปก็ถ้าก็สนับสนุนให้เขามีทหารเพิ่มนะครับ พอมีทหารเพิ่มใช่ไหม พอสงครามมันก็ยืดเยื้อมันก็ไม่จบสักที ถ้าเขาคิดว่าเขามีโอกาสชนะเขาก็สู้ต่อ ถ้าเขาไม่มีโอกาสชนะทหารไม่มีทหารหนีไปหมดแล้วไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามหมดแล้วหรือว่าหนีไปทำงานหมดแล้วนะครับ ถ้าเขาไม่มีกำลังทหารใช่ไหมล่ะ อืมเขาจะไปเอาที่ไหนจะไปจ้างทหารรับจ้างจากต่างประเทศก็ไม่มีเงินใช่ไหมล่ะ พอหมดทางไปเขาก็อาจจะ เจรจาสงบศึกนะครับ อืม เขาก็จะเจรจาสงบศึกมันก็จะจบเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะไปเติมทหารให้เขานะครับเพราะว่าถ้าเราไปเติมทหารให้เขาเขาก็สู้ต่อสิ ก็ไม่จบสักที พอสงครามไม่จบมันก็ผลผลกระทบอย่างนี้เขาก็แตกหนีเข้าประเทศไทย หนีมาประเทศไทยเรื่อยๆก็เพิ่มเข้ามาอย่างนี้ แต่ถามว่าถ้านั่นก็ อย่างบางคนก็บอกว่าเอาไปอยู่ศูนย์อพยพสิ ถ้าเขาไม่มีหลักฐานไม่มีหลักฐานในการทำงานเอาไปอยู่ศูนย์อพยพสิ แย่กว่าเดิมอีก ถ้าไปอยู่ศูนย์อพยพใช่ไหมล่ะ เขาไม่มีรายได้เขาไม่มีเงินเดือนใช่ไหมล่ะ เขาจะกินอะไรเราก็ต้องเลี้ยงเขาใช่ไหมถูกต้องไหม อ่า ไปรวมกันอยู่ที่ศูนย์อพยพมันรวมได้แต่มีข้าวให้เขากินไหม มีอาหารให้เขากินไหมนะครับ สหประชาชาติช่วยมาเท่าไหร่นะครับช่วยมาเพียงพอไหม นะมันก็หนักหนักหนาสาหัสรัฐบาลไทยอีกนะครับ อ่า เขาทำงานดีแล้วนะครับ เขาทำงานดีแล้วเราก็ได้ ผลประโยชน์ไง อืมได้ ได้งานจากเขาไง คนไทยก็ได้งานจากเขา ประเทศชาติก็เจริญรุ่งเรืองคนงานในโรงงานก็เดินเดินต่อได้ใช่ไหมล่ะ เดินต่อได้ได้กำไรเพราะว่าจ้างเขาไม่แพง <laughs> จ้างคนไทยแพงนะครับ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเขาจ้างคนต่างด้าวต่างคน ต่างประเทศ เพราะคนไทยเอาจะเอาแพงนะค่าแรงเขาไม่อยากจ้างแพงเขาก็ประกาศเลยบางทีเอาแต่คนงานต่างด้าวนะครับ เขาก็นั่นนะครับ ก็ได้ผลประโยชน์นะครับได้ผลประโยชน์คนไทยก็ได้ผลประโยชน์จากแรงงานต่างด้าวใช่ไหมล่ะ อืม ไปไล่ไปอยู่ศูนย์อพยพแล้วก็เราก็ไม่ได้งานถูกต้องไหม เราก็ไม่ได้งานจากเขา หาว่าเขาผิด มันก็ต้องจำเป็นต้องผิดนะครับ ถ้าคิดให้ดีๆมันก็จำเป็นต้องผิดผิด อืม ถ้าสมมุติว่าเป็นตัว เป็นตัวคุณเองนะ เป็นตัวคนไทยอาสมมติเปลี่ยนกันนะเปลี่ยนตัวว่าถ้าถ้าคุณเป็น คุณไม่ใช่คนไทยนะคุณเป็นคนพม่าเหรอ เชื้อสายพม่าเชื้อชาติพม่า อ่ามินออนไลน์นะครับมินออนไลน์ปกครองใช่ไหมล่ะ มินออนไลน์จะเอาให้คุณไปเป็นทหาร คุณจะหนีมาทำงานที่ประเทศไทย หรือคุณจะไปเป็นทหารยิงกับพวก ไอ้นั่นนะครับเพื่อที่จะไปยิงกับพวกไอ้ นั่นรับใช้ชาติ ไปยิงกับพวกไอ้เผ่า ไม่ว่าจะเป็นอารักัน ไม่ว่าจะเป็น กะเหรี่ยงไม่ว่าจะเป็นว้าหรือว่ากูก้างใช่ไหมล่ะ สารพัดรอบทิศเลย <laughs> ไม่รู้เผ่าไหนเผ่าไหน คุณจะเลือกอะไรนะครับ อ่าคุณจะเลือกอะไรคุณจะเลือก เอ็ม โอ ยู ไหมทำ เอ็ม โอ ยู ไหม อ่าแต่เขาไม่ทำนะถ้าคุณจะเลือกทำ เอ ยู เขาเห็นหน้าคุณเขาบอกต้องไปเป็นทหารต้องถือปืนไปสู้ คุณจะหนีมาทำงานที่ประเทศไทย หรือคุณจะเลือก ไปเป็นทหาร เอาตัวคุณนะไป ไปคิดแทนบ้างนะครับไปนั่นแทนบ้าง อ่าเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าโอ้ยเขาทำผิดทำผิดต้องจับติดคุกหรือไม่ก็ผลักดันออกผลักดันออกให้เขาไปทำหลักฐานมาใหม่ มันก็ได้นะครับ มันก็ได้แบบนั้นถ้าคุณจะพูดแบบนั้นเอากฎหมายมามาเป็นข้ออ้างมาเป็นว่ามันก็ได้ แต่เขาไปตายแล้วคุณคุณเห็นใจเขาไหมล่ะ ส่งกลับเขาไปเสียชีวิตนะ คุณคิดยังไงใช่ไหมล่ะ เพราะว่าการรบมันก็ต้องสูญเสีย การรบมันก็ต้องสูญเสียอยู่แล้วนะครับ คุณเห็นใจเขาไหม คุณจะเอาแต่ว่าเออไทยก็ต้องเอาไทยไว้ก่อนเอาความ มั่นคงไว้ก่อน ถ้าเขามาอยู่แล้วเขาจะมาออกลูกออกหลานมากลืนประเทศไทยเขาไม่กลืนหรอกครับ เขาไม่กลืนหรอกครับตัวเขายังเอาตัวไม่รอด ตัวเขายังตั้งประเทศยังจะไม่สำเร็จเลยนะครับ ประเทศเมียนมาเนี่ยมันยังจะตั้งไม่สำเร็จรวบรวมกันไม่สำเร็จเลยเนี่ย มันจะแตกเป็นหลายๆประเทศให้ได้เนี่ย แล้วเขาจะเอามาแผ่นดินไทยเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงลองคิดดู ตัวเขาเองยังเอาตัวไม่รอดนะครับ เขาไม่มีผู้นำนะครับเขาอยู่ในแผ่นดินไทยเนี่ย ผู้นำเขาอยู่ประเทศพม่านะ ผู้นำเขาอยู่ประเทศพม่า ใครจะมาโอ้ย ฉันจะเป็นวีรบุรุษ กู้แย่งแย่งแผ่นดินไทย ตั้งเป็นพม่าสอง ตั้งเป็นประเทศพม่าสอง ยึดประเทศไทยครอง เอาจังหวัดระนองจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดนี้แหละเป็นพม่าเป็นพม่าสองอย่างเงี้ย ทำได้ไหม ใครเป็นผู้นำ อืม ก็ลองคิดดูนะครับ ถ้าเรากลัวถ้าเรากลัวเราก็ควบคุมให้ได้สิ ควบคุมให้ได้สิ อ่าคุณอยู่กับใครคุณอยู่ที่ไหนคุณถ้าเป็นเด็กก็คุณเรียนอยู่ที่ไหน ถ้าเป็นผู้ใหญ่คุณทำงานอยู่ที่ไหนก็จดบันทึกอะไรให้เรียบร้อย ตรวจสอบได้ตลอด จะเปลี่ยนงานเปลี่ยนอะไรก็ต้อง ดูทุกกระเบียด อย่าให้มีการ นั่นนะครับอย่าให้มีการเรียกค่าคุ้มครองเรื่องอะไรต่างๆนานาคุณต้องควบคุมให้อยู่นะครับ ใครจะตั้งตัวเป็นหัวหน้าคุณก็ต้องไม่ให้ตั้งนะครับให้ทำงานไปอย่างเดียว ทำงานอย่างเดียวต้องไม่มี มา อะไรมา สร้างผู้นำสร้าง เครือข่าย มาจับกลุ่มก็ไม่ได้นะครับ จับกลุ่มเกินห้าเกินห้าคนในพม่ามารวมกลุ่มเกินห้าคนไม่ได้นะ ถ้ามารวมเกินห้าห้าคนเนี่ยเรียกก็จับเลยถือถือว่าจะก่อความไม่สงบอย่างนั้นเอาไปอย่างนั้นไปเลยนะครับ ถ้ากลัวก็ต้องควบคุม มันได้นะครับควบคุมมันได้ อ่า จีนเขาก็ยังทำเลยแมนจูนะแมนจูเขาน้อยกว่าจีนด้วยซ้ำนะคนแมนจู มาครอบครองประเทศจีนใหญ่ประเทศจีนนี่ใหญ่มากเลยคนแมนจูมีนิดเดียวใช่ไหมล่ะ ทำไมเขาครอบครองได้ ก็ได้ด้วยการควบคุม อืม ผิดมาจับผิดมาจับ จับมาไปทำโทษ ก็เหือไม่ได้ก็ ต้องอยู่ใต้อำนาจของแมนจูตลอดจน สิ้นยุคแมนจูก็ชูซูสีไทเฮาเป็นองค์สุดท้ายใช่ไหมล่ะ มันทำได้เพราะฉะนั้น มันอยู่ที่ความ ระบบนะครับเราจัดระเบียบระบบให้ดี มันก็ควบคุมได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็นี่แหละคือผมจึงเลยความเห็นขัดแย้งว่าโอ้ย จะต้องไป อะไรไปด่านักการเมืองที่ไปเชียร์พม่าไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกครับ ไม่จำเป็นนะครับเอาพม่าโดยตรงเนี่ยถ้าจะควบคุมเขานะครับ หรือว่าจะไป อะไรอย่าให้มันดึงเขาไปหานักการเมืองอย่าไปหาดึงเขาไปหาการเมือง มันจะทำให้เกิดความแตกแยกนะครับ แล้วว่าจะเอาให้ทำตามกฎหมายเนี่ย ดูให้มันกว้างนะครับดูให้มันกว้างดูให้มันว่า ถ้าจะทำความกฎหมายแล้ว มันดีไหม อ่าถ้าคุณจะไล่เขากลับเขาไม่กลับแน่นอนล่ะถ้าจะไปส่งเข้าที่ศูนย์อพยพคุณก็ต้องเลี้ยงเขาเปลืองนะครับ อ่าส่งที่เขาที่ศูนย์อพยพคุณต้องต้องเลี้ยงเขานะเขาเลี้ยงตัวเองมันดีแล้วนะครับ ประชาชนคนไทยก็ได้ประโยชน์จาก จากงานเขานะเขาทำงานไม่เกี่ยงนะครับเขาคนชาติพม่าเนี่ย ทำงานไม่เกี่ยงคุณจะให้ทำอะไรเขาทำหมดนะครับทำหมด คนไทยได้ไม่ได้หรอกครับ เอาคนไทยมาทำไม่ได้หรอกครับอย่างเช่นเอาไปคัดปลาเน่าใช่ไหมล่ะ ไม่จับโอ้ยเหม็นรังเกียจนะครับ คัดปลาเน่าเนี่ย ก็ไม่คัดใช่ไหมล่ะ อ่า ไม่เอานะครับ ก็ต้องให้พม่าพม่าเขาก็เอานะครับก็อยากได้เงินเขาเอานะครับ ให้ไปปิดอ่าปีนตึกสูงๆ เพื่อที่จะ ในเช็ดกระจกเนี่ย ปีนขึ้นไปโรยตัวจากที่สูงมาเช็ดกระจกเนี่ย ให้คนไทยทำไหมไม่ทำกลัวกลัวตก อันตรายเสียว แต่พม่าเขาทำไง พม่าเขาทำนะงานไหนที่หนักๆเขาเอาทั้งนั้น ที่ลำบากลำบนเขาเอาทั้งนั้นใช่ไหมมันดีตรงนี้นะครับ อ่า ส่วนไหนที่มัน เราทำได้เราก็ทำไปส่วนไหนที่ทำไม่ได้ให้พม่าทำนะ มันมีผลประโยชน์ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ งานโรงงานอะไรต่างๆนานาค่าแรงเขาก็ไม่แพงทำให้ อ่าโรงงานนี่มีกำไรใช่ไหมล่ะ ถ้าหาค่าแรงมันแพงเมื่อไหร่เนี่ยโรงงานอยู่ไม่ได้หรอกครับ มันก็ไปต่อไม่ได้ ถ้าค่าแรงมันแพงเกินไปใช่ไหมล่ะ เหมือนกับโรงงานนันยางก็ยังไปตั้งที่เวียดนามเลยเพราะว่าค่าแรงเวียดนามถูกกว่าใช่ไหมล่ะ มันอยู่ไม่ได้นะครับถ้าหากเอาค่าแรงแพงๆแต่พม่าเขาให้เท่าไหร่เขาก็เอาใช่ไหมล่ะ มันดีตรงนี้นะครับ อืม มันดีตรงนี้ เพราะฉะนั้น ก็อย่าไป รังเกียจรังวานเขาต่อไปอีกเลยนะครับ อืม แก้ปัญหาแก้ให้มันถูกทาง แก้ปัญหาด้วยผลักดันไล่กลับนะไม่มีประโยชน์ไล่กลับเขาก็กลับมาใหม่เขาก็ไม่กล้าไปพบกับมินออนไลน์หรอกครับไปเมื่อไหร่ก็โดนจับเป็นทหาร เขาก็กลับมาใหม่อย่างเงี้ยวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยแหละไม่จบไม่สิ้นนะครับ มา หาวิธีควบคุมเขาให้อยู่ดีกว่านะครับ หาวิธีควบคุมมีไม้แรงงานที่ที่ว่าผิดกฎหมายนี่แหละ ควบคุมแรงงานผิดกฎหมายนี่ทำได้ไหมทำตรงนี้ให้มันได้แค่นั้นเองวิธีแก้ปัญหานะครับ แต่ถ้าจะผลักดันกลับนั้นรอให้ สถานการณ์การรบอะไรต่างๆดีกว่านี้ก่อน ให้เขาสงบก่อน ให้เขาตกลงกันได้ก่อนมีการเลือกตั้งมีการอะไรค่อยส่งเขากลับนะครับถ้าจะผลักกลับจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้ส่งกลับไปก็ ก็ต้องเห็นใจเขานั่นแหละครับ อันนี้ก็คือความ รู้สึกของแอดมินที่อยากจะพูดนะครับ เห็นใจเขานะครับเห็นใจเขาเพราะว่า ถ้าเป็นเราเราอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้น เราจะทำแบบเขาไหมนะเราจะทำแบบเขาไหมหรือว่าเราจะไปทำให้มันถูกกฎหมาย อืม ไปเมื่อไหร่ก็โดนจับเป็นทหารเนี่ยเราจะเอาแบบนั้นเหรอนะครับ อ่านี่แหละครับคือเรื่องที่อยากจะระบายอยากจะมาบอก ให้ เอฟ ซี รู้นะครับ อืมถ้า เอฟ ซี เห็นต่างจากนี้ก็ว่ามานะครับเดี๋ยวจะมา วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับถ้าหาก เหตุผลของคุณดีก็ไม่เป็นไรก็จะรับได้นะครับไม่ได้ว่านะครับไม่ได้ปิดกั้นความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับใครมีอะไรก็แนะนำเข้ามาก็แล้วกันนะครับ ใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ